ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์งานช็อปนะ ตัวนี้เป็นงานช็อปเลยนะคะ สีน้ำตาลนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นมีไส้นะคะ เนี่ยนะคะ ไส้ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ ไส้เขาเดี๋ยวนุ่นให้ดูนี่นะคะ ตัวไส้เนี่ยก็จะมีช่องใส่บัตรให้2ช่องนะคะ มีช่องใส่รูปแล้วก็มีช่องเล็กๆตรงนี้ได้อีก ก็คือเหมือนกระเป๋าตังงานทั่วไปก็สามารถใส่เข้าไป เป็นแบบมีไส้นะคะ ก็คือถอดเข้าถอดออกได้ ถ้าเกิดแบบลูกค้าอยากได้แบบมีไส้ก็ใส่ไป วันไหนอยากได้แบบบางๆก็เอาออกนะคะ ก็ส่วนตัวกระเป๋าเนี่ยจะมีช่องใส่บัตรฝั่งนี้4ใบนะคะ ฝั่งนี้4ใบ แล้วก็มีช่องตรงนี้ ช่องเล็กๆนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรนะคะ แบงค์นะคะ ช่องใส่แบงค์แบ่งให้2ช่องนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้นะ